อยู่ไหนเนี่ย ตายแล้ว ป้า ป้าคะ ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าอะเจ็บตรงไหนไหมคะ ป้าเป็นไงบ้างอะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ป้าไม่เป็นไร ป้าไม่ได้โดนรถชนหรอก ป้าแค่ตกใจแล้วก็เป็นลมไป ป้าขอโทษนะ ที่ทำให้หนูตกใจ
ป้า หนูตั้งหากล่ะที่ต้องขอโทษป้า
ผลไม้ป้า
ป้าจ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บ
<laughs> ยังหาไม่เจอเหรอคะ เดี๋ยวพี่ขับรถตรงมาเลยนะคะ ฉันยืนรอหน้าบริษัทแล้วค่ะ คนสำคัญกำลังจะมา พี่ทำตัวดีๆล่ะ วันนี้ฉันจะต้องให้มันร่วมลงทุนกับเราให้ได้
มด มดลูกแม่
แม่ นี่แม่มาได้ไงเนี่ย
นี่ไง ข่าวลูกออกจะดังนางจินข้างบ้านน่ะ มันตัดข่าวมาให้แม่ดู นี่เราไม่ได้เจอกันเกือบ10 ปี ลูกดูผอมไปนะ
นี่แม่พี่เหรอ สภาพดูไม่ได้เลยนะ แบบเนี้ยเสียภาพพจน์บริษัทหมด เดี๋ยวแขกคนสำคัญของฉันจะมา เดี๋ยวเขาจะดูถูกเอาได้ พี่รีบไล่แม่พี่กลับไปซะ ไปเลย เร็วๆ
แม่ แม่ดีเลยใช่ไหม แม่รีบกลับเลยไป
มด แต่แม่คิดถึงมดมากนะลูก ดูสิ แม่เอาผลไม้มาฝากด้วย
ไอ้ผลไม้กระจอกกระจอกเนี่ยฉันไม่กินหรอกแม่
โม ทำแบบนี้ทำไมล่ะลูก
นี่พูดไม่รู้เรื่องไง รีบไปเร็วๆสิแก แขกคนสำคัญโทรมาแล้ว เร็วสิ จะทำอะไรก็รีบทำ
แม่มานี่ มานี่ นี่
ค่ะ ว่าไงคะ พี่อยู่ตรงไหนแล้วคะ อ๋อ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
โอ๊ย
อยู่ในนี้เลยนะแม่ แล้วอย่าเที่ยวโผล่หัวไปข้างนอกอีกอะ
หมด แม่อยากเห็นบริษัทของลูกแม่อยากเห็นเพื่อนๆของลูกนะหมด
แม่ แม่ทำให้ฉันอายดิ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้เนี่ย สงสัยต้อง นี่
หมดอย่าทำแบบนี้นะลูกมันบาปกรรมนะลูก
เงียบเลยแม่ นี่ ถ้าแม่ส่งเสียงดังพูดรู้เรื่องเนี่ย ฉันจะขังแม่ไว้ในนี้ทั้งวันทั้งคืนให้อดข้าวอดน้ำเลยคอยดู เงียบ ฮัลโหล อ้าวมาแล้วจ้ะ จ้ะจ้ะพี่เป็นนี้จ้ะ อย่าเสียงดังนะเงียบๆอย่าต้องมาหาฉัน
พี่แอนคะนี่พี่หมดแฟนฉันเองค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เช่นกันครับ
แฟนฉันเขาเคยทำงานบริษัทยักษ์ใหญ่มาก่อนนะคะ พอเขาออกมาลูกค้าบ่นเสียดายกันใหญ่เลยค่ะก็เลยยกโขยงมาเป็นลูกค้าที่บริษัทแฟนฉันนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ บริษัทเรากำลังไปได้สวยเลยนะครับแต่ผมก็ยังอยากมีหุ้นส่วนเก่งๆดีๆมาร่วมพัฒนาบริษัทนะครับ นี่ครับ เอกสารสัญญาที่ผมทำขึ้น
น่าสนใจดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปอ่านสัญญาสัก2-3 วันนะคะ ไม่แน่เราอาจจะได้ร่วมงานกันค่ะ
ยินดีครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เชิญเลยค่ะห้องน้ำอยู่ชั้น2นะคะให้ฉันพาไปไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ โตโตกันแล้ว ฉันไปเองได้ เดี๋ยวฉันมานะคะ
ครับ ดูแล้วเนี่ย รุ่นพี่ของเธอก็สนใจบริษัทแล้วนะ ทีเนี้ยเราก็จะสบายแล้ว ได้นายทุนชั้นดีมาร่วมงาน ไอ้เรื่องเงินที่ติดติดขัดขัดๆเนี่ย ก็หมดปัญหา
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
มีคนอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ฉันโดนขังอยู่ช่วยฉันที
ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
เสียงอะไรอยู่วะ สวยแล้ว เร็ว
สตางค์ แก้มัดป้าเดี๋ยวนี้
คุณ ไม่ได้นะครับ ผู้หญิงที่เป็นบ้าเรากำลังพาไปส่งโรงพยาบาล
นี่ คุณถึงกับต้องใส่ร้ายแม่ตัวเอง ขนาดนี้เลยเหรอ
คุณรู้ได้ไงว่าผู้หญิงที่แม่ผมอะ
ว้าย ตายแล้ว
ผลไม้ป้า
ป้าจ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บ
โอ๊ย
ป้าเจ็บขานี่ เดี๋ยวฉันพาป้าไปหาหมอนะ
ไม่เป็นไรจ้าแค่ขัดยอกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวทายาก็หาย
ถ้าเกิดว่าป้าไม่ไปหาหมออ่ะ ป้ากำลังจะไปไหนล่ะจ๊ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
ป้าจะไปหาลูกชายอ่ะได้ข่าวว่าเขาเปิดบริษัทใหม่ โอ้ นี่ไงลูกชายป้า
คนนี้ลูกชายป้าเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะคนนี้แหละลูกชายป้าแต่ผู้หญิงอ่ะป้าไม่รู้จักหรอก ความจริงอ่ะป้าก็ไม่ได้เจอเขานานแล้ว ตั้งแต่เขาบอกให้ป้าขายบ้านสวน แล้วเขาก็เอาเงินไปหมดเลย ตอนนี้ ป้าก็เป็นลูกจ้างเก็บผลไม้ในสวนตัวเองอยู่จ้ะ ป้าไม่ได้เจอเขา10 กว่าปีแล้ว เขาบอกว่าเขาจะมารับป้าไปอยู่ด้วย แล้วเขาก็เงียบหายไปเลย
10 ปีแล้วเหรอป้า
ใใช่จ้ะ จนเพื่อนบ้านเขาเห็นข่าวนี้ในหนังสือพิมพ์ เขาก็เลยตัดมาให้ป้า ป้าก็เลยรีบมาหาเขานี่แหละ
ตอนแรกอ่ะ ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าป้าแกพูดจริงไหม ฉันมาส่งป้าที่หน้าบริษัท แล้วฉันก็นั่งมองอยู่ในรถ
ไอ้ผลไม้กระจอกกระจอกเนี่ยฉันไม่กินหรอกแม่
โม ทำแบบนี้ทำไมล่ะลูก
นี่พูดไม่รู้เรื่องไง รีบไปเร็วๆสิแก แขกคนสำคัญโทรมาแล้วเร็วสิจะทำอะไรก็รีบทำ
แม่มานี่ มานี่ นี่
ค่ะว่าไงคะ พี่อยู่ตรงไหนแล้วคะ
ฉันใกล้ถึงแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างที่พวกคุณสองคนทำหมดแล้ว พวกคุณสองคนเนี่ย ไม่ต้องมาเสแสร้งแกล้งแต่งเรื่องว่าแม่ของคุณเป็นบ้า รีบมาแก้โซ่ออกจากป้าเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะเรียกตำรวจ เอาเป็นว่า ฉันจะไม่เซ็นสัญญาร่วมลงทุนอะไรกับพวกคุณสองคน เพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ย มันเลวเกินกว่าที่ฉันจะร่วมงานด้วย แล้วฉันจะบอกนักลงทุนทุกคนว่าคุณสองคนเนี่ยมันเลวขนาดไหน โดยเฉพาะคุณคุณมด คุณทำกับแม่คุณขนาดเนี้ย คุณไม่มีวันเจริญหรอกจำไว้ คุณป้าคะ คุณป้าไปอยู่กับหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงดูป้าเอง หลบ
คุณครับคุณ
เฮ้ย นั่นมันกระเป๋าตังค์ของฉันนี่ คุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะไอ้หมอนี่แหละขโมยกระเป๋าตังค์ของฉันไป
นี่ไม่เรื่องอะไรกันครับคุณตำรวจ เอ้า
เฮ้ย ตายแล้ว เงินฉันหายไปไหนหมดอะแกเอาเงินของฉันคืนมาเลยนะ เอามา
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ยผมเปล่านะครับผมไม่ได้เอาเงินคุณไปเลย
นี่ไง เงินของฉันอะ
เดี๋ยวคุณ นี่ไม่ใช่เงินของคุณแล้ว นี่มันคือเงินที่ผมเล่นกีตาร์เปิดหมวกได้มาเองต่างหากล่ะ
นี่ ยังจะมาโกหกอีกเหรอ หลักฐานก็เห็นเห็นกันอยู่
ไม่ต้องเถียงกันครับ ผมขอเชิญคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักดีกว่าครับ
โอ้ย คุณตำรวจครับ พอดีว่าฉันกำลังรีบไปสนามบินอยู่ค่ะ คงไปกับคุณตำรวจไม่ได้หรอกค่ะ เอางี้นะคะ คือไหนๆฉันก็ได้เงินคืนแล้วค่ะ เอาเป็นว่า ฉันไม่เอาเรื่องแล้วกันนะคะ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ คุณตำรวจ
เฮ้ยเอาเฮ้ยคุณ
เจ้าทุกข์เขาไม่เอาเรื่องแล้ว ต่อไปคุณทำแบบนี้อีก เข้าใจไหมครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณร้องเพลงแค่ไม่กี่วันเนี่ย ก็ได้เงินค่าเช่าห้องคืนแล้ว
นั่นมันผู้หญิงคนนั้นนี่ เดี๋ยวคิมคุณไปนี่ก่อน นี่คุณ ไหนคุณบอกว่าคุณจะไปสนามบินไงฮะ ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ได้ต้องการอะไรกันแน่ฮะคุณ
<laughs> นั่นไงผมบอกพี่แล้วว่าต้องเจอไอ้ผู้ชายคนนี้อีก
นี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณน่ะ
ฉันกับน้องชายของฉันเนี่ย กำลังตามหานายอยู่พอดีเลย เงินของนาย เอาเงินของนายคืนไปสิ ฉันขอแนะนำตัวเลยแล้วกันนะ ฉันกับน้องชายของฉันเนี่ยเราสองคนเป็นแมวมองกำลังเฟ้นหานักร้องเพื่อมาเซ็นสัญญากับบริษัทยักษ์ใหญ่ของเราอะ
อ๋อ อะไรนะครับ
คือฉันน่ะแอบฟังนายร้องเพลงมานานแล้ว เมื่อเช้าก็เลยทดสอบนิสัยของนายไปอ่ะ
ทดสอบทำไมอะครับ
นี่นาย การที่เราจะมาเป็นดารานักร้องอ่ะ มันก็ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมด้วย และเนี่ยก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์อย่างดีเลย แล้วนายอ่ะ สนใจจะมาเป็นศิลปินไหม
สนใจครับสนใจ
โมเดล พวกมันอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะ เราได้เงินเราคืนแล้วอะงั้นเราก็ไปกันเถอะ
มิจฉาชีพอะไรกันคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้าอยากรู้จักกันเนี่ย ก็อยู่กินอาหารด้วยกันสักมื้อ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงนายกับแฟนของนายเอง เราจะได้คุยเรื่องงานกันด้วยไง นั่งสิคะ นั่งก่อนค่ะ
นั่งก่อนคุณนะฮะ นะ
น้องคะ เดี๋ยวสั่งอาหารหน่อยนะคะ นั่งค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วหน้าที่ของฉันเนี่ย คือการปั้นศิลปินให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่ยอมรับอะค่ะ พอฉันได้มาเจอคุณ มันทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากชวนคุณมาเป็นศิลปินให้กับบริษัทของเรา ฉันก็เลย
งั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนก็แล้วกัน
งั้นผมก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ปล่อย
หน้าตาก็น่ารัก สนใจเป็นดาราไหม เดี๋ยวฉันช่วยปั้น
ฉันไม่หลงเชื่อพวกแกหรอกไอ้พวกมิจฉาชีพ โมเดล เรากลับกันเถอะ
คิม คุณกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
ถ้าแฟนของคุณเขาอยากกลับเนี่ย ก็ปล่อยเขากลับไปเถอะค่ะ เรามาคุยเรื่องของเราต่อดีกว่า นี่ค่ะ
มามาชนแก้วกันหน่อยครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เป็นไรคะ
อ๋อเปล่าครับ มึนๆหัวนิดนึงครับ
ค่ะ หลับง่ายจริงๆเลยว่ะ ต่อไป เนี่ยอุ้ย ไหนนี่ โอ้ ย ถือก่อน เฮ้ยนี่ ได้เงินแล้วอ่ะเราก็รีบไป แล้วก็ปล่อยให้ไอ้ไก่อ่อนเนี่ยมันจ่ายค่าอาหารเองไปเร็ว
โมเดล โมเดลคะ โมเดล โมเดลคุณเป็นอะไรอะ ตื่นสิ ตื่น โมเดล
คุณคะ ขอเก็บเงินค่าอาหารและเครื่องดื่ม ทั้งหมด 12,000 บาทค่ะ
อะไรนะ แล้วสองคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ เงินหายไปหมดเลยอ่ะ ต้องเป็นฝีมือของไอ้สองคนนั้นแน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานก่อนก็มีคนโดนแบบนี้เหมือนกัน
ไอ้พวกมิจฉาชีพคอยดูนะฉันจะต้องเอาพวกแกเข้าคุกให้ได้
โอ้ย ปวดหัวชะมัดเลย คิม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โมเดลคะ ไอ้สองคนนั้นมันเป็นมิจฉาชีพค่ะ มันมอมยาคุณอะแล้วมันก็เอาเงินเราไปหมดเลยอะ แถมยังทิ้งค่าอาหารให้เราจ่ายตั้ง12,000แบบนี้แล้วเราเอาที่ไหนมาจ่ายอะ
เออ พี่ครับคือ ผมไม่มีตังค์จ่ายนะครับ แต่ผมไม่ได้คิดหนีนะครับ เอาอย่างนี้ได้ไหมครับ ผมขอทำงานร้องเพลงในร้านเพื่อเป็นการใช้หนี้แทนได้ไหมครับ
เดี๋ยวฉันก็จะขอล้างจานแล้วก็ทำความสะอาดร้านใช้หนี้ด้วยอีกคนนะคะ
งั้นฉันขอไปแจ้งผู้จัดการร้านก่อนนะคะ
ได้ครับ คิม ผมขอโทษนะ ผมมันโง่เองอะ โง่จนทำให้คุณเดือดร้อนเลย
ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราทำงานใช้หนี้ไปก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยหาทางแก้แค้นคืน จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยมาจับฉันทำไมเนี่ยคุณตำรวจปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยอุ๊ย โอ๊ยเจ็บ
เอ้าคุณนี่เอง ไหนเมื่อวานคุณบอกว่าคุณจะรีบไปสนามบินไง
เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณตำรวจ เพราะพวกมันสองคนโกหกไงครับ พวกมันสองคนคือมิจฉาชีพครับ เมื่อวานมันขโมยกระเป๋าตังค์ผมยังไม่พอนะครับ พวกมันยังวางยานอนหลับผมในร้านอาหารนะครับคุณตำรวจ แล้วถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อผมนะครับผมให้เด็กเสิร์ฟในร้านมาเป็นพยานให้ผมก็ได้ครับ
จริงค่ะเด็กเสิร์ฟในร้านบอกว่าสองคนนี้มันทำมาหลายรายแล้วค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจรีบจับตัวพวกมันไปเลยค่ะ
ไป
โอ๊ยคุณตำรวจปล่อยฉันนะ ปล่อยโอ๊ยเจ็บ
ผม ขอบคุณคุณมากนะคิม ถ้าผมไม่ได้คุณอ่ะผมคงโง่ไปอีกนานเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าฉันไม่ช่วยคุณแล้วฉันจะไปช่วยใครก็คุณเป็นแฟนฉันนี่ ได้เวลาทำงานแล้วเรารีบไปทำงานใช้หนี้ให้ร้านอาหารเถอะค่ะ
ได้ครับ
พี่เจ้าของร้านอยากพบน่ะ เขาอยากจ้างพี่ทำงานที่นี่เดี๋ยวพี่เข้าไปคุยกับเขาหน่อยนะ
ฟ้าหลังฝนมันย่อมสวยงามเสมอนะ
เจ็บแล้วต้องจำนะคะเพราะว่าเราคงไม่โชคดีแบบนี้ทุกครั้ง
จำสิจำไปจนตายด้วย ครั้งหน้าจะไม่เชื่อคำพูดใครง่ายๆอีกแล้ว